Misca, mosca, Mickey. Misca, mosca. Misca, mosca.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pre-order ในวันนี้เราจะมาแนะนำอนิเมะที่มีชื่อว่า Jibaku Shonen Hanako-kun ฮานาโกะคุงห้องน้ำที่ผูกพันไว้ ก่อนอื่นนะครับ อนิเมะเรื่องนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะ เนื้อเรื่องย่อนะครับ จะเล่าถึงเรื่องราวในโรงเรียนคาโมเมะที่มีเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เล่าสืบต่อกันมา และหนึ่งในนั้นคือเรื่องของฮานาโกะซังในห้องน้ำหญิง ที่จะทำให้ความปรารถนาของผู้ที่ได้พบเห็นเป็นความจริงขึ้นมา มาวันหนึ่ง นางเอกของเรา ยาชิโร่ เนเนะ นักเรียนหญิงที่ชื่นชอบเรื่องราวลึกลับ ก็ได้ไปที่ห้องน้ำเพื่อที่จะขอให้ฮานาโกะซังทำความฝันของเธอ ที่ได้ตกหลุมรักรุ่นพี่คนหนึ่งให้ได้เป็นความจริงขึ้นมา แต่แทนที่จะเจอฮานาโกะซังที่เป็นผู้หญิง กลับกลายเป็นฮานาโกะคุงซะงั้น จึงเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายขึ้น สำหรับคะแนน My Anime List ของอนิเมะเรื่องนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด จาก สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด user ผู้รีวิว มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดสิบสี่ คน มี สิบสอง ตอน ออกอากาศเมื่อฤดูกาล Winter สองพันยี่สิบ สร้างโดย สตูดิโอ Lerche เป็นอนิเมะแนวคอมเมดี้ supernatural และ school ที่ดัดแปลงจากมังงะ เป็นผลงานของคุณอิดะไอโระ ที่ได้รับการตีพิมพ์อยู่บนนิตยสาร Monthly G Fantasy ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันออกแบบรวมเล่มมาแล้วทั้งหมด สิบสอง เล่ม โดยส่วนตัวผมนะ เรื่องนี้คือแบบมันดีมากจริงๆ คือมีทั้งลายเส้นแล้วก็การลงสีที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วทั้งเนื้อเรื่องที่เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ทำให้อมยิ้มได้ทุกตอน ทำให้เห็นถึงนิสัยอันน่ารักน่ารักของฮานาโกะคุง แต่ก็มีปมปริศนาให้เราได้ค้นหา ฉากดราม่าก็ทำให้น้ำตาร่วงออกมาเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้ลึกลับหน่อยๆนะ ผมขอแนะนำเลย ไม่ควรพลาด ต้องไปหาดูให้ได้นะกับอนิเมะเรื่องนี้ jibaku shonen hanako-kun ฮานาโกะคุงห้องน้ำที่ผูกพันไว้